สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ สิบ มกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เออ หกสิบแปด นะครับนั่นเกือบอีกแล้ว นะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็โอ้หลายที่วันนี้ <coughs> จัดวันเด็กอ่าจัดวันเด็กแต่วันเด็กพรุ่งนี้วันของจริงนะวันวันเสาร์นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็หลายที่ที่เรียนเด็กๆ น้องๆหนูๆก็ หลายที่เลยจัดงานวันเด็กกันขอให้มีความสุขกันนะครับ ทั้ง เด็กๆทั้งหลายรวมทั้งผู้ปกครองด้วย <laughs> มีความสุขกันไปนะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงครับ ขอให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันในแต่ละช่วงให้ดีและมีความสุขที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปคิดไกลมากมายเอาแค่ปัจจุบันแค่นั้นพอแล้วท่านจะมีความสุขไปในแต่ละ ย่างก้าวของการเดินทางของชีวิตนะครับก็ฝากไว้นะอ่ะก็ขอบคุณพี่น้องอีกท่านหนึ่งที่ให้การสนับสนุนนะครับสปอนเซอร์หลักของTeeHuayนะวีระอมูเลตสิบสี่นะครับอ่าในช่องทางแอปม่วง แอล แอล นะเป็นร้านที่ ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับทั้งเหรียญทั้งพระทั้งตะกรุดโอ้โหกดเข้าไปนะไปไปชมกันได้นะครับถ้ามีอะไรสอบถามก็ไปสอบถามทางเจ้าของร้านเลยที่พี่เขามีน้ำใจที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับTeeHuayเพราะนั้นTeeHuayก็มีหน้าที่ พี อาร์ <laughs> นะมามาบอกกล่าวกันนะครับก็ถือว่าช่วยกันแหละนะพี่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็มาบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ช่วยเข้าไปกดดูและท่านใดที่สนใจชื่นชอบก็เช่าบูชากันได้นะครับอยากได้ของแท้แค่คลิกนี่นะผมปักไว้ในช่องเพิ่มเติมให้แล้วครับฝากเข้าไปกดกันด้วยละกันนะถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่น้อง ตระกูลปืนใหญ่ Arsenal ด้วยกันนะครับวีระอามูเลตสิบสี่อยากได้ของแท้แค่คลิกเท่านั้นเองนะครับอ่ะ ส่วนอ่ะนะฮะห้ามลืมปลาหมึกของพี่TeeHuayนะครับ ทักไลน์มา T O N T C R A B เมื่อวานนี้เพิ่งมาอีกล็อตใหญ่ๆเลย <laughs> สั่งมาได้เลยนะครับหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยบาทสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยถ้าเป็นแพ็กเกจสามกล่องขึ้นไปก็เพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทเท่านั้นครับพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะไม่ใส่สารปรุงรสแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นครับอร่อยข้ามปีทีเดียวสำหรับหมึกคลาสสิกของTeeHuayนะครับฝากไว้ด้วยไลน์กันมา T O N T C R A B นะ อืม เช้านี้เป็นน้ำอุ่น ผสมกับน้ำมะนาว เจ้านายก็ทำให้เขาบอกว่าโอเคเลยก็ลองทำเพื่อจะได้พอเช้าๆวันนี้ที่กำลังลงคลิปอยู่ยี่สิบสององศา เดี๋ยวถือว่าอากาศดีตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณหน้าหนาวต้องขอบคุณจริงๆที่ท่านได้ทำหน้าที่ปีนี้ ได้อย่างเคร่งครัดมีระเบียบวินัยสร้างความหนาวเย็นให้กับพี่น้องชาวไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครได้อย่างดีเลย <laughs> ขอบคุณจริงๆวันนี้นะก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนขอให้อยู่กันยาวๆก่อนนะครับขอให้อยู่กันนานๆยาวๆก่อนละกันอ่า เมื่อคืนก็มีบอลเอฟเอคัพเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันวันนี้เดี๋ยวจะมาสรุป ไม่ใช่สรุปหรอกเอาข่าว ที่อาร์เซนอลเราเองนะครับให้ความสนใจในนักเตะที่หลายคนบอกว่าพี่TeeHuayมกรานี้จะมีใครไหมอ่าจะมีใครไหม ตอนนี้ที่มีข่าวนะกับเราแล้วก็ค่อนข้างจริงจังนะครับค่อนข้างจริงจังแล้วก็ ทางสื่อ สื่อใหญ่เนี่ย นะโดยเฉพาะพวก Transfer Market เนี่ยพวกเนี้ยเขาลงข่าวในรายของนิโก้วิลเลียมนะครับนิโก้วิลเลียมปีกทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโรล่าสุดเลย นะแล้วก็ ตอนนี้ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ เรื่องของเรื่องคือแอตเลติกบิลเบาเนี่ย เขา มีค่าฉีกสัญญาของนิโก้วิลเลียมอยู่นะนิโก้วิลเลียมหลายคนคงจะรู้จักกันนะนะเดี๋ยวผมก็ค่อยลงเป็นภาพหน้าปกให้แล้วกันตอนนี้ผู้สื่อข่าวของ The Mirror ครับคือจอห์นคลอสจอห์นคลอสเลยนะรายงานว่าสนใจอาร์เซนอลน่ะมีความสนใจในตัวของนิโก้วิลเลียมแบบจริงจังมากเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีคล้ายๆเป็นมีกำแพงกั้นอยู่เล็กน้อยก็คือในเรื่องของค่าเหนื่อย ค่าเหนื่อยของนิโก้วิลเลียมที่รับอยู่ที่บิลเบาอยู่ตอนนี้อยู่ที่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ตอนนี้นักเตะของอาร์เซนอลที่ได้รับค่าเหนื่อยที่สูงสุดในทีมอาร์เซนอลก็คือคลายฮาแวต อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อันนี้ต้องวัดกันว่า เอาหรือไม่ แล้วจะมีค่าฉีกสัญญาอีกต่างหากนะนะครับแล้วก็ สำคัญคือตอนนี้เราไม่เคยมีนักเตะที่แตะ สามแสน ปอนด์มานานแล้ว ถ้าแตะเมื่อไหร่ปั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นทำลายเพดานไหมเป็นการทะลุเพดานไหมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมไฟแนนซ์ที่ต้องคุยกับพี่ต้าด้วยนะตอนนี้มีการยืนยันจริงๆแล้วนะครับ พี่ต้ายังคงมีความต้องการที่จะอยากจะให้อาร์เซนอลเซ็นสัญญากับนิโก้วิลเลียมในตลาดนี้เลยนะครับอยากจะให้ไอ้น้องมันมาในตลาดรอบนี้เลยแต่ว่าปัญหาการเงินเนี่ยจะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ไหมมันต้องคุยกันหลายฝ่าย แทบจะไม่ต้องคุยกับบิลเบาเลยอยู่กับเรานี่แหละ ว่าเราสามารถจัดสรรงบประมาณตรงนี้ได้ไหมไหนจะเป็นค่าฉีกสัญญาให้นิโก้วิลเลียม ไหนจะเป็นค่าเหนื่อยที่ในระดับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นเวลาอีกเท่าไหร่ไม่รู้ จะรับตรงนี้ไหวไหมนะแต่ก็มีหลายคนบอกว่าถ้าแลกกับผลงาน ที่นิโก้วิลเลียมได้เคยทำมาก็น่าลุ้นน่าลองแต่ถ้ามาแล้วไม่ดีดั่งใจอันนี้ก็วัดกันอีกทีถูกป่ะนะก็ต้องวัดกันอีกทีนะครับก็ลองดูแล้วกันผู้สื่อข่าวก็บอกจอห์นคอสบอกว่ามีโอกาสมากมายเลยที่อาร์เซนอลจะลุ้นเข้าไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แต่อีกหลายสำนักพี่เดวิดออนซีนก็บอกว่าหน้าหนาวนี้ไม่น่าทันน่าจะไปเป็นฤดูร้อนจนช่วงปิดฤดูมากกว่านะครับก็เดี๋ยวลองตามกันดูอีกทีนะพี่เดวิดออนสตีนยังบอกเลยบอกว่า เล็งดูแล้ววิเคราะห์ดูแล้วนะพี่เทพเดวิด ก็บอกเลยบอกว่าไม่แน่นะ แฟนๆ Arsenal อาจจะต้องทำใจว่าหน้าหนาวนี้อาจจะไม่มีใครเข้ามา อันนี้เป็นความคิดของพี่เดวิด นะยังไม่ต้องมายังไม่ต้องมาดราม่านะฟังให้จบก่อน ฟังให้จบก่อนจบคลิปก่อนเลยก่อนค่อยค่อยเม้นมาพี่เดวิดบอกว่า มีโอกาสที่ Arsenal อาจจะยังไม่กระโจนเข้าสู่หน้าหนาวนี้ ปัจจัยหลายอย่างครับอ่าเดวิดออนสตีนครับจากแอตเลติกนะที่พวกเราให้ความเชื่อถือกันค่อนข้างเยอะเล็งว่า Arsenal นะครับอาจจะไม่ลงในตลาดหน้าหนาวนี้ น่าจะใช้ขุมกำลังที่มีอยู่ นะซึ่ง เดวิดออนสตีนก็รู้แหละว่าบรรดาสาวกสาวกหรือ Gunner ไม่พอใจแน่นอนถ้าเผื่อผลงานยังเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่มีการเสริมทัพครับ โดยเริ่มแล้วผมเขาบอกว่าผมคิดว่าเขาจะใช้สิ่งที่เขามี นะซึ่งรู้เลยว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆปืนไม่พอใจแน่นอน เพราะว่าเขารอคอยที่จะเซ็นสัญญาใหม่ถูกไม่ถูก <coughs> หลายคนก็รอคอยที่จะให้นักเตะ Arsenal เราเซ็นสัญญาใหม่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ Arsenal ลงแข่งเพื่อคว้าแชมป์นะครับในหลายๆถ้วยนะครับ แล้วก็รู้ดีว่าพี่ต้าควรจะต้องเสริมทัพรวมถึงกำลังเผชิญกับแรงกดดันหลายๆอย่างในช่วงหลังของผลงานที่แสดงออกมานะเดวิดออนตีนบอกว่าเขาคิดว่าตอนนี้พี่อาร์เตต้าทำผลงานได้ดีนะครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะแล้วก็ต้องมาตามลุ้นกันว่าในแง่ของผลการแข่งขันกับในแง่ของการตลาดซื้อขายเนี่ย Arsenal จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ไอตีบอกว่ารู้เลยว่าแฟนบอล Arsenal ไม่พอใจแน่นอน ถ้ารู้ว่า Arsenal อาจจะไม่กระโจนเข้าสู่ตลาดหน้าหนาวนี้นะครับแต่ว่า พี่เดวิดออนตินบอกว่าอย่าเพิ่งไปชะล่าใจ ตลาดยังคง มีการซื้อขายอยู่อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ครับตลาดซื้อขายจะปิดในวันที่สองกุมภาพันธ์ วันที่สองกุมภาพันธ์หกโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบสองวันก็เดี๋ยวเราค่อยๆตามดูนะแล้วก็ข่าวล่าสุด ข่าวล่าสุดเลย เมื่อตอนสักประมาณตีสี่เนี่ยตอนเนี้ยที่ให้ความสนใจนะให้ความสนใจมากๆเลยก็คือในไลน์ของ ลีคังอินอันนี้ผม เอาตามข่าวกันนะเดี๋ยวผมค่อยวิเคราะห์ลีคังอินคือศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้ที่ตอนนี้เล่นให้กับ เป เอส เช อยู่ แล้วก็ เป เอส เช พร้อมที่จะปล่อยตัวด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าจะปล่อยในรูปของแบบยืมตัวไหมแล้วมีออปชั่นไหมหรือ Arsenal จะเอาเข้ามาเลยถามความเห็นส่วนตัวผม เอาแบบตรงนะ ถ้าทีมจะเอาถ้าทีมจะเดินหน้าผมโอเคแต่สำหรับลีคังอินผมรู้สึกผมเฉยๆไม่รู้นะความคิดผม เอ่อถ้าจะเอาลีคังอินครับไปเอานิโก้วิลเลียมดีกว่านะในรายของเอมโบโมรู้สึกว่าต้นสังกัดจะไม่ปล่อยต้นสังกัดจะเก็บเอาไว้จนกระทั่งฤดูร้อน นะสำหรับในรายเอมโบโมนะส่วนในรายของโรนัลอารูโจเนี่ยก็เป็นข่าวลือขึ้นมานะแต่ที่แรงมากๆก็คือในรายของนิโก้วิลเลียมกับในรายของลีคังอินซึ่ง เออก็ ไม่รู้สินะ แต่ค่าฉีกสัญญาของของนิโก้วิลเลียมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าล้าน ซึ่งถามผมเฮ้ยห้าสิบ กว่าล้านถ้าค่าฉีกสัญญาน่าจะสู้นะน่าจะสู้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้ามีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบแปด ล้าน แต่ว่าค่าเหนื่อยระดับ สามแสน ปอนด์เนี่ย เราจะสู้ไหมกับนิโก้วิลเลียม ผมว่าหลายคนคงคงตอนนี้ข่าวนิโก้วิลเลียมแรงมาก ในรายของโยเคเลสในรายของอะไรยังไม่มีนะครับ เมื่อวันก่อนมีข่าวลือโอ้ยมาตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลแล้วผมก็งงมาเมื่อไหร่วะ <laughs> นะ ผมมีข่าวมาตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลแล้ว ผมถึงไปยังไม่เล่นไงอ่ามีพี่น้องส่งมาแล้วก็ดูมันไม่มียังไม่มีเลยยังไม่มีเลยนะครับ ติดไม่มิดหรอกนะเพราะว่าข่าวข่าวหูตาหูตาเหี่ยวบรรดาของ อ่าผู้สื่อข่าวของทางนู้นนะ มันไม่สามารถลอดหูลอดตาผู้สื่อข่าวทางนู้นไปได้หรอก ถ้ามีมาจริงๆ ก็มันน่าจะแพรมๆออกมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะตอนนี้ปัจจุบันยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ มีในเรื่องของนิโกวิลเลียมกับลีคังอินเท่านั้น ที่อยู่ใน หน้าข่าวและน่าสนใจ ก็ พูดตรงๆก็ต้องตามดูอะนะว่าสุดท้ายแล้วจะยังไง เพราะว่า ตลาด ที่บอกเมื่อวานวิเคราะห์เมื่อวาน ในการที่ทีมทีมหนึ่งจะปล่อยนักเตะในช่วงของกลางฤดูกาลเนี้ย เขาเองก็มีความเสี่ยง นะครับ และจะปล่อยเนี่ยจะปล่อยในในระดับที่ราคาเบาๆเนี่ยผมว่ายาก เพราะฉะนั้นแต่ละทีมถ้าเผื่อโดยเฉพาะยิ่งอาร์เซนอลนั้นมีข่าวว่าทีมไหนที่ผมบอกไง เขาโก่งแน่นอน นะครับเขารู้ว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจนี่เขาจะโก่งแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ ต้องยอมรับสภาพให้ได้นะครับขณะที่ของเราอีกคนหนึ่งที่ได้ออกมาแล้วผมก็แหม ไอเราก็ลุ้นนักเตะคนนี้นะมาควินยอส มาควินยอสถูกยืมไปพาเมลัสใช่ไหมแล้วก็กลับมา กลับมากับอาร์เซนอลตั้งแต่ช่วงปลายปีอ่ะหมดสัญญาแล้วก็ไม่เขาไม่ยืมตัวต่อไอเราก็นึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะส่งรายชื่อลงมาลุยไหมลงมาทำเกมไหมกลายเป็นว่าตอนนี้มาควินยอสครับ <laughs> กลับไปบราซิลอีกแล้ว กลับไปครูไซโร่ โอ้แบบ คือมันแบบ แสดงว่าน้องมันทะลุไม่ขึ้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าพี่ต้ายอมกัดฟันที่ให้น้องมันไปหาประสบการณ์อีกสัก อีกสักทีมหนึ่ง นะอ่า อ่าตอนนั้นไปยืมตัวอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่พามนัสไปฟูลมิเนนเซ่ขออภัย นะแล้วตอนนี้ย้ายกลับไปครูเซโร่ครับไปแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลซึ่งฤดูกาลของเซเรียอานั้นนะจบก็จบธันวานู่น ธันวา นะก็นั้นก็ เขาไปอีกแล้ว <laughs> ไปอีกแล้วเออ แม่ คือ จะพูดยังไงดี ของคนคนนี้ เข้าที่ดูมีของเพียงแต่ว่า หลายอย่างครับเรื่องของสภาพจิตใจไหมเรื่องของอาการ homesick เรื่องของภาษาหรือเปล่า ที่จะทำให้เป็นอุปสรรคให้นักเตะยังไม่สามารถทะลุได้แต่แต่ ยังคงมีหวังถ้าเผื่อสมมติไปแล้วโชว์ฟอร์มเปรี้ยงป้างนะก็อาจจะกลับมาใช้งานแต่ผมเสียดายผมผมบอกตามตรงนะ ผมบอกตรงว่า ในช่วงนี้น่าจะจับลงสู้ไปก่อนไหมอะไรไหมนะแต่ว่าก็ไม่ได้แล้วครับก็ย้ายกลับไปอยู่กับ คูเซโลไปอีกรอบแล้วนะครับก็ฉะนั้นก็น่าเสียดายไอ้เจ้าน้องนี่ย้ายตัวแบบเยอะมากนะครับไปยืมตัวไปอยู่นอริชซิตี้นะแล้วก็ ไปน้อง น้องในลีกเอิงนะแล้วก็ไปโอ้สามสามสี่ทีมนี้ ทีมนี้ที่ไปคูเซโลเนี่ยสี่ฮะ สี่แล้วเป็นสี่สโมสรที่ไอ้น้องมันต้องไปฝึกนะแต่ว่าไปแต่ละที่ก็ไม่ได้แบบโชว์ฟอร์มอะไรเปรี้ยงป้างก็เลยเห็นไหมก็เลยทำให้ ไม่ได้รับการต่อสัญญาในการยืมยืมแบบครึ่งครึ่งกลางๆอะไรประมาณนี้ก็ แม่เรารู้สึกเสียดายนะไม่รู้นะว่าไอ้น้องมันจะไปแล้วมันจะโอเคหรือไม่นะครับก็ขออวยพรให้น้องมันโชคดีจริงๆสำหรับอ่ะมากินยอดนะก็โอเค สำหรับเช้านี้ก็คงจะประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยตามวันพรุ่งนี้อีกทีนึงในเรื่องของอัปเดต Arsenal จะต้องเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นศึกหนัก เป็นการที่เราจะเจอกับแชมป์ เอฟ เอ ครับแชมป์เก่า นะแล้วก็เป็นการที่เราจะต้อง เรียกอะไรหลายอย่างมาเพราะว่าหลังจากที่เราคะบ้านไปเมื่อวานก่อนนี้กับนิวคาสเซิลเนี่ยกระแสแบบเรารู้เลยนะว่าพี่น้องแบบ ทุกข์ระทมมากนะครับนะพี่น้องมีความรู้สึกหวั่นไหวพี่น้องมีความรู้สึกผิดหวังจนวันนี้ก็ยังมีอาการนั้นอยู่นะหลายคนนะผมเข้าใจเลยนะจากสังเกตจากยอดเข้ามาดูรีวิวเนี่ย คือเข้าใจเข้าใจความรู้สึกแต่ว่าเมื่อถึงจุดแล้วครับเราก็ต้อง เดินหน้าต่อถูกป่ะ ทำยังไงได้อย่างเราเราเราทำไงได้เราก็ต้อง เตรียมที่จะเชียร์ต่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสถานการณ์จะเป็นยังไงคนที่รับภาระหนักไม่ใช่เราหรอกครับ ไม่ใช่เรานะเออ พี่ต้า พี่ต้าตอนนี้เครียดแน่นอนแล้วนะยุให้โกนหัวไปเลยวะ <laughs> ยุให้โกนหัวไปเลยนะเขาเครียดกว่าเราอีกของเราก็ต้องทำใจนะ มีแพ้มีชนะมีเสมออยู่ที่ว่าเราจะอยู่กับผลการแข่งขันตรงนั้นได้ไหม อยู่ได้ไหม ถูกป่ะ สรุปแล้วจริงๆมันก็ต้องอยู่ให้ได้ อาการซวนเซอาการผิดหวังมีได้แต่มีแล้ว คุณจะปล่อยให้มันมีอยู่อย่างนั้นนานๆไหมจะอยู่ให้เกาะกินหัวจิตหัวใจคุณอยู่อย่างนั้นนานๆไหม หรือว่าอะ ตั้งหลักใหม่ เคยได้ยินป่ะล้มเจ็ดลุกแปดอ่ะ สุภาษิตจีนเขาว่าไว้อ่ะ ล้มเจ็ดลุกแปดบางคนบอกเอ้าก็ล้มแค่เจ็ดทำไมลุกแปดเขาบอกว่าไงเผื่อเอาไว้ครั้งหน้ามึงล้มอีก เข้าใจเปล่า สุภาษิตจีนเลยบอกว่าล้มเจ็ดลุกแปดโอ้หลายคนมาเกรียนบอกแหมพี่ก็ล้มแค่เจ็ดแต่ทำไมต้องลุกแปดเขาให้เผื่อข้างหน้า เผื่อข้างหน้ามึงล้มอีกมึงต้องลุกให้ได้ เพราะว่าอะไรมันคือชีวิตครับไม่มีใครไม่มีไม่มีคนไหนที่จะเดินบอกเส้นทางราบเรียบหรอก ต่อให้คนคนนั้นเกิดมาบนกองเงินกองทองนะ ชีวิตมันก็ไม่ได้ราบเรียบตั้งแต่คุณเกิดจนตายหรอกมันก็ต้องมีอาการส่วนเซบ้างมีเลี้ยวผิดทางบ้างนะตกหลุมบ้างนะทางกระดกบ้างเจอ curve บ้างทางเรียบบ้าง มันเป็นชีวิตครับเขาถึงบอกไงว่าล้มเจ็ดให้ลุกแปดเหมือนกับสถานการณ์ของอาร์เซนอลตอนนี้ ตัวผมผมใช้ตรงนี้จริงๆนะเฮ้ยแพ้แพ้กับแพ้เพราะไงผมถือว่าเจอพวกท่านได้ทุกเช้าอ่ะ เพราะผมปรับอารมณ์ได้ ผมเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมชาติ นะ และเข้าใจว่าเกมชีวิตของลูกหนังจริงๆมันไม่ใช่เกมในวินนิ่งมันไม่ใช่เกมใน Manager ที่เราจากเนรมิตใครก็ได้นะนึกออกว่าอย่างเช่นตลาดซื้อขายเนี่ยเราอยากได้ เราอยากได้เมื่อวานก็มีพี่น้องบอกว่าผมว่าพี่ต้าก็รู้แหละแต่ว่าแก้ไขไม่ถูกจุดอย่าลืมครับเขาก็รู้ว่าหน้าเราไม่มีตอนนั้นเขาก็ถึงไปเอาเชซุสมาไง มันก็เป็นการดึงอ่ะดึงเอาเชซุสดึงดิคันไรดึงอ่าแบ็คคนนู้นยูเลนทิมเบอร์ดึงคาราฟิโอลี่นะเขาพยายามดึงมาเพื่อให้ไปให้มาเป็นองค์ประกอบทีมได้ในราคาที่เราสามารถรับได้ในราคาที่ไม่มีผลเสียต่อระบบ Financial ของอาร์เซนอลนะครับก็ไม่รู้ ใครไม่เข้าใจไม่รู้แต่ผมเข้าใจทีมแล้วผมก็คิดว่าผมทำแบบนี้ผมมีสภาพแบบนี้ผมมีความรู้สึกผมโอเคกับตัวผมมากๆนะครับก็อยากให้พี่น้อง ก็แล้วแต่ละกันก็แล้วแต่ว่าจะอยู่สภาพแบบไหนนะก็ชีวิตมันต้องเดินต่อครับเดี๋ยวค่อยตามดูอีกครั้งหนึ่งนะในวันพรุ่งนี้ว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับสปอนเซอร์หลักของช่องTeeHuayครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับช่องนะแล้วก็ฝากพี่น้องเข้าไปกดลิงก์หน่อยในช่องเพิ่มเติมนะครับสำหรับวีระอัลบูเลตสิบสี่นะถ้าเรียกกับเก๋ๆก็วีระอัลบูเลตสิบสี่ <laughs> นะก็เป็นร้านที่ให้เช่าวัตถุมงคลครับนะให้กดเข้าไปดูจะมีทั้งเหรียญพระนะมีทั้ง เหรียญมีทั้งตะกรุดโอ้โหหลายอย่างจริงๆนะครับลองไปเข้าชมดูได้แล้วก็เรื่องของเรื่องคือมีทั้งยอดรีวิวดีมีทั้งการให้คะแนนจากแอปม่วง แอล แอล นะเข้าไป แอล แอล อ่ะรู้กันใช่ไหมให้กดเข้าไปเลยผมปักลิงก์มาให้เป็นการสนับสนุนกันจะเช่าไม่เช่ายังไงก็ไปกดดูกันก่อนไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในทางสายนี้ก็เขามาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมนะแล้วก็ ทักมา ที โอ เอ็น ที ซี ไอ บี สำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayครับมีจำหน่ายแล้วนะของล็อตใหม่มาเมื่อวานใหม่ๆเลยนะครับรับรองอร่อย ที โอ เอ็น ที ซี ไอ บี ครับสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยถ้าเผื่อเป็นแพ็กเกจก็ สามกล่องขึ้นไปก็กล่องละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะก็ฝากไว้นี้ด้วยนะครับฝากดูคลิปกันยาว ท่านใดที่หลบเบียหายใจเรียบร้อยแล้วก็กลับมาดูคลิปกันหน่อย อย่ากดข้ามโฆษณาเป็นการสนับสนุนTeeHuayด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับน้องๆหนูๆวันที่ฉลองกันก็ระมัดระวังตัวด้วยนะเดินทางไปไหนนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็วันเด็กแห่งชาติก็ขอให้มีความสุขกันนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ